พี่อ้ำเล่นเลย สวัสดีครับผม pitchaya and patcharapa TV วันนี้เรามาทำอะไรครับ
ครับอ้ำครับ
วันนี้เรามาสร้างอะไรกันครับ อุ้ย เอ้ย
เราจะสร้างโรงแรมกัน
โรงแรมชื่ออะไรดี
ก็โรงแรม
พี่อ้ำเดี๋ยววันที่13เราเจอกัน
โอเคเราก็จะวางหน้ากว้างประมาณสัก15บล็อกเอ้ย13บล็อก12 13นี่13
ใช้บล็อกอะไรเหรอ
ใช้ไม้เป็น
อะไรนะ
แผ่นไม้เป็น ส่วนความกว้างเราจะใช้น่าจะต่อไป
นี่ครับเราจะมาประจบกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีซูชิด้วยแม่
เฮ้ย วางประตูลงไปนะครับ แล้วก็วางพื้นครับ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวชั้นที่1เราจะทำเป็นอะไรอ่ะพี่อ้ำ
เป็นล็อบบี้ให้คนมาแบบว่าเช็คอินเช็คเอาท์อะไรอย่างเงี้ย
เวลาตอน หนูเห็น ตื่นเต้นไหมคะ
อุ้ยแบบไว้ใจก็สวยนะท่านผู้ชม
ดีเพียงพี่เขาหนาแล้วก็ร้องเต็มอาจจะขาดพลังไปนิดนึง
ทีส่วนโรงอาหารเราจะเอาไว้ด้านนอกดีไหมมันจะได้ไม่แออัดเกินไป
อาจจะด้วยเพราะว่า ไม่ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเพราะประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ แต่ก็เชื่อว่าวันนี้พี่ทำเต็มที่แล้วขอให้โชคดีนะคะ
เพื่อความสวยงามเราจะใช้ตรงบริเวณเสาเป็นไม้พีช แล้วก็ตัวอิฐเป็นไม้ประจัน
เราจะอยู่ริมถนนทั้งสองข้างใช่ไหม
ใช่ มันสะดวกในการเดินทางด้วยแหละสองสาม บล็อกแต่เราจะต่อ
ส่วนพี่ก็ทำ
สามสามสองแปดสาม
ถ้าพี่อ้ำทำเสร็จเดี๋ยวพี่อ้ำต้องช่วยต่อนะ
แล้วก็เว้นจากด้านหน้ามาสองเอ้ยหนึ่งบล็อกแล้วเราก็วาง
ถนนสายนี้เราจะทำถนนเข้าอะไรอ่ะพี่อ้ำ
เป็นถนนรูปแบบลูกป้อมลูกรังอะไรประมาณนี้ดีกว่า
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆค่ะ
ต้องดีไหมทำไปบ้านนอก มองไปสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ จะมีทั้งซ้ายขวา จะเข้าตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
นี่กำลังทำอะไรอยู่
กลางวันวางนี่อยู่ เดี๋ยวเพื่อจะสร้างแยกเข้า เดี๋ยวพีน่าจะเพื่อสร้างตรงนี้
เราก็จะวางบล็อกตรงนี้ลงไปแล้วเราก็
พี่อ้ำอย่าลืมสร้างตลาดต่อนะ
โอเคพี่จะรีบสร้างอันนี้ให้เสร็จเดียว แบบดูเลย
เสร็จภายในวันนี้ใช่ไหม
ใช่เราต้องการอย่างนั้น
เราไม่ต้องการใหญ่ๆเหรอ
อะไรอ่ะเป็นสิ่งที
พื้นที่มันนะทันรัดใช่ไหม
่
พื้นที่มันติดถนนทั้งสองสายอะเนาะ
ใช่แล้ว
ติดถนนทั้งสองสายใช่ไหมพี่อ้ำ
ขี้ริ้ว
อืม อร่อยดี
แต่ก็มาชื่นชมเอตรงที่ว่าโอ้โหพอเห็นแม่ทำงานลำบาก แล้วก็ลงมือทำเองทุกอย่างนี่ชื่นชมเลยดูโรงแรมก็ไม่ได้ซื้อจากโรงงานมาขาย ทำเองด้วย และเห็ดก็ต้องพอเห็นแม่ลำบากก็พยายามจะหาเครื่องมือ มา
พี่อ้ำว่าหมดผจญภัยใช้ไม้ไม่ได้นะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องดี ส่วนร้องเพลงก็ดีมากครับเอ
จะ
เดี๋ยวห้าฟ้าผ่า
สู้ก็ยังเพราะ นะครับแล้วก็ร้องโดยรวมก็น่าพอใจนะครับส่วนที่เป็นปัญหาของเอก็คือ
ถ้าฟ้าผ่าพังเลยนะบ้านอ่ะ
ไม่ใช่ไม่มีบางที่ก็ดีดีแต่บางทีก็ลืมยัง
เห็นนั้นเลยเหรอพี่
กลืนกิน
ไม่รู้อ่ะ
กลืนกิน แต่บางทีก็มาเสนียง แต่ความที่สองก็คือ กับเพลงนี้เอยังเอาชนะความยากบางจุดไม่ได้
ทำสวยงามเราจะใช้หน้าต่างไม้นะคะทุกคนส่วนการ
ถ้าจะทำเมืองในโหมดผจญภัยยากสุดๆเลยอะ
แต่โอ้โอ้โอ้ยังจามไม่เจ็บมันเจ็บนิดนึงนะครับรวมไปถึงน้ำตายังไหล
ไป ง่าย
ตอนนี้เราทำถนนติดทั้งสองสายไปเลยดู
คำว่าคือตัวเดียวเนี่ยเอก็ยังแพ้มันอยู่ ไอ้บอกเคยเรียน เคยคำเดียวก็ยังทื่อๆอยู่ก็ไม่ใช่บาดแผลแต่ทำได้ไม่เนียนกับบางลูกก็เลยเหมือนเป็น
เราก็จะวางหน้าต่างลงไปเป็นหน้าต่างไม้เพื่อความสวยงาม
ช่องว่างเล็กๆที่จะสู้แทนแต่โดย
หรอสวยนานหรอ
ใจมากเสียงเพราะเสียงมีพลัง
ใช่มันสวยงาม
นี่ทำถนนติดทั้งสองสายไปเลย เดี๋ยวเผื่อจะทราบบ้านตลทอยู่ใกล้ๆแน่ ดีไหม สร้างถนนเอาไว้ก่อน ถนนยาว4 บล็อกใช่ไหม
อืม
ถนนเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้ได้ไม่ต้องอ้อมไปถึงแยกใช่ไหม รถติดเปล่าๆใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วสะดวกสบายง่ายดายซะเหลือเกิน
ผ่านไปสองแยกใช่ไหม ตรงนี้เป็นทางลัด
ฮัลโหล
จริงๆไม่รู้เรียกว่าความฝันหรือเปล่านะคะน่าจะเรียกว่าความตั้งใจมากกว่า
จ้ะ ได้แล้ว
ตั้งแต่รุ่นๆแล้ว คือคิดว่าถ้ามีบ้านหลังแรกเนี่ย
ได้เข้าวันจันทร์ ยังไม่ได้ใช้
อยากมีบ้านอยู่หน้าทางแล้วก็เปิดเป็นร้านขายของเล็กๆเพื่อที่จะให้แม่กับพ่อไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอก
ไว้ใช้สงกรานต์ <laughs> อีแม่
ให้เขาอยู่อาศัย
พีทติด
ถามว่าอี
ในบ้านเป็นเราเองที่ออกไปทำงานข้างนอก
เลี้ยงพระหรือว่าไอ้นี่
ค่ะความตั้งใจ ยังไม่เคย
อ๋อไปบางสกุลที่วัดเฉยๆจะได้บอกแม่ถูก
พีทพีท
มาแล้วค่ะมาแล้ว
พีทพีท
เสามาแล้วค่ะ
พีท
ค่ะ
เนี่ยทำไมเราต้องทำตรงนี้เพราะอะไร
แม่อีบอกว่าบางสกุลเฉยๆไม่ได้เลี้ยงพระ
ความสะดวกเบิก
เขา
อ่ะพูดด้วยอ่ะ
ไม่ความสะดวกสบายของตรงนี้ใช่ไหม
อืม
ทำไมไม่สร้างตรงแยกอะ พี่อามบอกท่านผู้ชมนี้ทำไมต้องสร้างตรงนี้อะ
เพราะว่าจะได้สะดวกสบายในการสัญจรจะได้ไม่ต้องไปอ้อมไกลไงมันเป็นความสะดวกสบายเขาจะได้ภูมิใจ
ตรงนี้จะเป็น ทางลัดแยก ตรงนี้เป็นทางลัดแยกใช่ไหม
ก็
ห่างจากแยกไม่กี่เมตรเองนะทำไมต้องทำด้วย
เผื่อคนรีบไงพีท
เหรอ
อ่ะ ได้ยิน
ถ้าออกยังไงอ่ะ ก็ผ่านแยกอยู่ดีอ่ะพี่อ้ำ
เออเอาตังค์ไปทำบุญอย่างเดียวใช่ไหม
พี่อ้ำอยู่บ้านก็ผ่านแยกอยู่ดีอ่ะ
เออ เออ อยู่กี่วันนะเอง ฮะ อ๋อ เออ เออ
โอ้ยเพลงเพราะจังเลย
เย็ดหยุดกันเปล่าไม่รู้เย็ดหยุดเปล่าหยุดเหรอ เย็ดก็หยุด เออ
พี่อ้ำมองประตูเหล็กทำไมอ่ะ
ไม่รู้
เดี๋ยวจะฉีดวัคซีนแล้ว
ไปได้แล้วมั้ง
ปกติแล้ว
เออก็ที่บางแคอะไรมันติดกันแยะเลยนะ เออเห็นดูโทรทัศน์น่ะ
พี่อ้ำ
เช้าดูเท่าไหร่ก็ไม่รู้
ออกไม่ได้ ตรงนี้เป็นทางม้าลายพอดีเลย
เงียบแล้ว เงียบ
เดี๋ยววันจันทร์ที่ไปฉีดวัคซีนแล้ว
คิดว่าสิบกินไม่ได้ ไปโรงงานนะเหรอ เมื่อกี้ก็จะไปฉีดวัคซีน ลงไปแล้วลง ไปแล้วโรงงานมัน
วันจันทร์
พาไป
ออกมาฉีด
นี้เราก็จะใส่หน้าต่าง
เออก็ไปฉีดอ่ะ แก่แล้วไม่ต้องฉีดแล้ว เออ เออ โอ้ไม่ฉีดหรอก เออ แก่ตายก็ไม่เป็นไร
พีท พีท
อะไร
เออ
พีทดูหนังเรื่องวันทองไหม
เออ
เคยดูอยู่นะ มันอาจจะเกี่ยวข้องกับคุณช้างคุณแผนก็ได้นะ
ไม่แล้ว
อ่อนกินไม่เผ็ด
อย่าไปตีหลังคาด้วยไม้เจดีกว่า ตรงนี้จะทำเป็นประตูทางเข้าใช่ไหม
ใช่แล้ว
เพราะอะไร
ลูกสาว
ก็มันง่าย
ถ้าไม่มีประตูทางเข้าก็โดนขังอะสิ
ในส่วนของเนื้อร้องอาจจะ
โดนขังอะ พี่อ้ำเดี๋ยวเลื่อนไปวันที่13 เมษายนก็แล้วกันนะ
เหมือนเดิมนะคะที่เห็น
อะไรเหรอ
แล้วก็
การ์ตูนไง
ศิลป์ประกอบออกศิลป์แสดงเริ่มมา
จริงๆนะพีท
อาจจะเลื่อนจนกว่าเมืองจะเสร็จอะ
ได้อุ่นใจละ ได้ทรงได้สาวละ
เล่นการ์ตูนมันใช้แค่นี้ก็ได้นะมันกว้างมากเลยนะเนี่ย
ให้กรรมการเลยค่ะ
กว้างเดี๋ยวลองปีนดูไหม
สบายใจมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
ไหนกว้างเนี่ย โอ้โห โคตรแคบมากเลย โอ้โหในแมตช์นี้สร้างไปกี่ที่แล้วพี่อ้ำ
เยอะ
ไข่ดาวและ
ปีกไก่ก็พอมั้งลูก
ปีกไก่กับไข่ดาวก็ได้
ลาบไงยายมันแคบอ่ะ
อ้าวเบาละ ดอกน้อยจะใส่หลังคา ตรงหลังคาที่เราสร้างสิพี่อ้ำ พี่อ้ำ
มันก็จะดีแต่ถ้าสบายไปมันจะง่วง
เดี๋ยวเพื่อเราจะสร้างบ้านตลทได้พี่อ้ำ
แรกมาเนี่ยแบบเหมือนง่วงๆพอตั้งสติทำสมาธิได้ก็กลับมา
มันจะอยู่ข้างๆโรงแรม
จากความล้า
เวลาน้ำมันหมดก็เข้าทันลักแล้วก็เข้าไปบ้านตลทใช่ปะ
ศักยภาพของตัวเองได้ดีวันนี้ก็ถือว่าถ่ายทอดได้ดี
ใช่สะดวกที่สุด
เสียทีท่อนแรก
เมืองนี้ก็มีเทคโนโลยีนะจ๊ะไม่ใช่ล้าสมัย ใช่ไหม
นะครับ เดินทางมาถึงตรงนี้ ความรู้สึก
อะไร
มองรัก
พี่อ้ำพี่ปีนหลังคาแล้ว
มันมีทั้งข้อดีและข้อด้อย
พี่อ้ำทำไมในแมปพี่อ้ำมีแต่ตะวันกลางวันน่ะ
หลายวันมันได้ที่ ยิ่งร้องยิ่งเพราะ
ก็เรายังไม่ได้เปิดให้ผู้คนมาเล่นตอนเราแก้ไขมันก็เป็นแค่กลางวันนั่นแหละมันไม่กลางคืนหรอกแต่ถ้าเราเข้าโหมดเล่นแล้วอ่ะมันก็เป็นกลางคืนด้วย
คิดว่าจะออกเสียงอย่างนี้มันกลิ้งไปอย่างอื่น
ออกไม่ได้
ที่มันยังไม่ได้ที่ก็มี มันไม่เรียกว่าแผลหรอกมันไม่สม
พี่อ้ำมีปัญหาออกไม่ได้
นอกจากนั้นก็มีอาการ
พี่อ้ำกดให้พี่หน่อย
หากรักเกินทาง จริงๆอาจจะ
ได้แล้วไม่เป็นไร
อาจมีความ
โอ้โหแยกอยู่ทางโค้งพอดีอะ
ก็ไม่รู้แต่คนฟังรู้สึกว่ามันก้ำกึ่งระหว่าง
ดีจัง
มาจากความมั่นใจของ ก็เป็นบทเรียนก็เข้าใจ แต่ว่าก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนว่าถ้าเราจะ
โอ้โหเหมือนแยกอะไรเนี่ยเหมือนแยกหมูพ่อโอป่ะเนี้ย
เก่งแล้วเนี่ย กำลังก็
เฮีย ลองดูดิเหมือนแยกหลวงพ่อโอไหมอะ ไม่เหมือนสนิทเลยอะ อันนี้ถนนอะไรดีอะถนนสายหลักอะ อันนี้ถนนสายหลักนะพี่อ้ำ อันนี้ถนนสายหลักแล้วก็เลี้ยวขวา ถนนชื่ออะไรอะ
พี่ลองคิดดูดิพี่คิดไม่ออกแล้วน่ะ
เฮ้ยถนนสายนี้เป็นถนน ตีเนาถนนพิษแลนด์ดีไหม
นี่
ตรงนี้เป็นถนนสิทธิจารย์ เห็นไหมเอาชื่อตัวเองมาเขียนนะมันง่ายหน่อยพี่อ้ำ ใช่ไหมพี่อ้ำ
ใช่ มันง่ายมันตั้งง่ายสิ
มาตั้งง่ายบางคนก็เขียนง่ายว่าชื่อ อุ้ย แล้วที่พักก็
อยู่ด้านบน
ชอบโรงแรมนี้มากเลยอ่ะพี่อ้ำ เฮ้ยเดี๋ยวที่หลังเผื่อไว้สร้างรถไฟดีไหมสถานีรถไฟอ่ะ
ได้
มันยากหน่อยนะสถานีรถไฟต้องมีที่ปัดอ่ะ ได้ไหมพี่อ้ำ ถ้าสมมติว่าเรามาจากโรงแรมและไปวัดเขาพื้นแก้วแค่เดินเองพี่อ้ำไม่ต้องใช้รถ
ความเป็นเอไม่ว่าจะบวกหรือลบก็คือ
ใช่แล้วมันง่ายอย่างนี้
วัดเขาพื้นแก้วดูดิข้ามทางม้าลายเสร็จแล้วก็เข้าวัดเลย
เพียงแต่ว่าแน่วแน่ทาง
มันเลยใกล้สถานที่ท่องเที่ยว
แล้วก็
ใช่
เอาพีท
ที่นี่นิยมแน่พี่อ้ำ
ข้าว
เพราะฉะนั้นครูอยากให้เอ
ดูสิตรงนี้เป็นอะไรนะ
ตัวเองดี เอาสิ่งที่เรามีที่ดีที่สุด
ได้กินก็ได้
มาใช้ให้เกิดประโยชน์
กินอะไรของมันยายอะสิ
ตั้งใจทำอะไรครูรู้แล้วว่าแน่วแน่
พี่อ้ำตอนถึงแยกอะ จอดเว้นระยะห่างด้วยนะจ๊ะ พี่อ้ำช่วงนี้ไม่มีคนเดินเดินน้อยมากเลย
ใช้ไปในทางผิดกลับมาใช้ประโยชน์ให้คุ้มที่สุดในชีวิตของเองรวมทั้งการเรียนเองด้วย
ช่วงนี้ไปแต่คนเดินน้อยใช่ไหม
พีท
ใช่ไหมพี่อ้ำ เพราะช่วงนี้มีโควิด-19 ระบาด
เรามีแค่ขนมปังรับรองแล้วก็น้ำ
ไม่ได้ข้าวนะ
ที่นี่อาจจะเป็นอีสานอีสานหน่อยพี่อ้ำ วีทูขอโทษทีนะ โอ้โห เวลาขึ้นยากนะพี่อ้ำ พี่อ้ำมาทำชั้นสองด้วย ห้องนอนเราจะมีน้อยมากเลยนะพี่อ้ำดูดิ เฮียแต่เราอะที่พื้นที่ที่เหลือจากตรงนี้อะเราเอาไว้สร้างคลองดีกว่าพี่อ้ำ คิดว่าไหม
ตรงไหน
ตรงหลังโรงแรมอะทำคลองไม่ได้เพราะมันแคบ
เยอะแยะไปหมด พี่แม่ตักลาบให้นะ
พี่ว่าพี่จะทำสระว่ายน้
อร่อย
อ๋อโอเคสระไว้แล้วแต่พี่ขุดไว้ก่อนนะ
ำได้เลย
ขุดเอาไว้ให้พี่อ้ำวะ ลึกกี่บอพี่อ้ำ
เลยแล้ว
สอง
เอออยู่บนนั้นเอาไป 5,000 เอาก็นึกว่าห้าไป5,000
มันจะมีส่วนหนึ่งสองส่วนหนึ่งหนึ่งบล็อก
เดี๋ยวจะมีที่กั้นให้ดีไหม
เลย50,000
เดี๋ยวเผื่อเด็กแอบไปข้ามแล้วจมน้ำตาย
อ่ะ
ใช่ไหม
อืม
ใช่เลย
อ่ะ ตีกับข้าวได้ เดี๋ยวไปซื้ออีก60 บาทไม่แพงหรอกนะ ไข่หมึกกินไหม
ใช่หมู
เนี่ยเขาใช้เป็นแบบไข่ผสมเนื้อ
เราทำสระว่ายน้ำแบบกระทัดรัดใช่ไหม
ผสมแป้ง อร่อยนะวันนั้นกินกันนะห้าไม้อะ
โอ้
ขายที่โรงงานกินกันใหญ่เลยลงไปซื้อกันใหญ่เลย ไม่รู้หิวหรืออะไร
กินอยู่
กินกันห้าไม้
โอ้กินกันแบบโอ้โห
เราก็ใส่พริกใส่กระเทียม
กินพูดไปด้วยสนุกดี
เนี่ยน้ำจิ้ม แต่เผ็ดนะน้ำจิ้มอ่ะ
ไม่เผ็ด
ใส่หน่อยเดียวก็พอแม่อะ กินกับมะระแหละอร่อย มะระไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นน่ะ
อ่ะเออทิ้งทำไมอ่ะ
นั่งขนมน่ะ มันไม่พูดเลย
พี่อ้ำก็ไปกินข้าวก่อนสิ
พีคคุณเอ๋บอกพีคดีขึ้นนิดนึงค่ะ
ให้พี่เปิดแบบไว้ให้ไหม
อ่า
อะไร
คุณเอ๋บอกพีคดีขึ้นนิดนึงค่ะ อ่า นิดเดียวเองเหรอ
มันมาไว้ดึกไม่ใช่เหรอ
อืมก็กินได้นะ
ลูกไม่เคยกินเลย
พีท
อ่ะพีทวางทำไมอ่ะลูก ฮะ พี่อ้ำยังพูดไม่ทันเสร็จเลยกดวาง
กินข้าวก่อน
กินข้าวเลยแล้ว
ไม่มี
คุมหมอและคอยฟังพระอาการ
อร่อยไหม
คนอื่นๆไม่มีใครตกใจ
อืมเนาะ
เพราะเป็นเรื่องพระนาภีเสียเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง
มันทำกุ้ง
ทรงมีโรคประจำพระองค์ แต่เรื่องพระวกพิการ
กุ้งเขาก็ไม่ได้ดอง
หมายถึงไต
เขาก็ปาดนี่เลย
ซึ่งเป็นเหตุให้ต้องเสด็จไปรักษาพระองค์ในยุโรปครั้งที่สองตามที่หมอสั่ง
แช่เลย
เพราะในสมัยนั้นยังไม่มียาฉีดต่างๆเช่นสมัยนี้ หมอสั่งไว้แต่ว่าให้ระวังอย่าให้ทรงมีไข้ได้
น้ำเค็มไม่เค็มเลย
เพราะกลัวไตจะซ้ำเติม และสุดท้ายนี้หม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุลได้ทรงเล่าไว้ในช่วงท้ายอย่างน่าสนใจว่า มีคุณย่าของข้าพเจ้าคนเดียว
วัยรุ่นมีอะไรให้ลองทำอีกเยอะ
ที่ท่านได้คอยวิ่งดูอยู่เสมอว่า เด็จพ่อเสด็จกลับจากในวังแล้วหรือยัง
อยากทำให้ดีสมองก็ต้องพร้อม
ส่วนพวกเราเห็นแปลก มารู้ภายหลังว่าเพราะท่านเคยพบคำว่าสวรรคตมาแล้ว
ไม่เผ็ดนี่
แคมเปญอัพพลังสมองลองให้รู้โอวัลติน
นั่นเอง ส่วนพวกเราไม่เคยรู้จัก ซ้ำสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง
แช่แล้วใส่น้ำพริกมาเลย
รัชกาลที่ 5 ก็เสด็จอยู่ในราชสมบัติมาตั้ง
ถ้ามันโดนยังไม่โดน
42 ปี จึงเพลินจนไม่มีใครนึกถึงคำว่าสวรรคตเลย
เกือบ
นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์
เออนะ อะไรนะ ไส้กรอก
ขายยังลงมาขยะขายดีที่ขาย
ปกติมัน
ร้อนร้อนร้อน
เออไม่เหมือนไส้กรอก
ร้อนจนลุกเป็นไฟ เมื่อจะเผาราชประสงค์ มาอีกแล้วม็อบสัตว์ระยำม็อบสามกีบสัตว์นรก นะฮะ มันนัดชุมนุมที่ราชประสงค์ครับ มันจะไป ทาป้ายเลอะเทอะอะไรสตช.อีกแล้ว ไม่รู้จะไปไหนมันก็ไปแถวนี้แหละนะครับ นะเอาในเมืองนี่แหละคนเยอะดี
เมื่อเช้าไปเอารถเข้าศูนย์ไปยืนรอรถไม่เจอรถเลย
นี่วัน
เจอคนรู้จัก
ทำงานด้วยรถติดด้วย
สอนมอเตอร์ไซค์
นะครับเดี๋ยวโดนชาวบ้านด่าเดี๋ยวก่อน
โอ๊ยกลัว
เดี๋ยวโดนจะโดนชาวบ้านย่ำหน้าให้แล้วก่อน
ไม่เคยนั่งมอเตอร์ไซค์มานะ
ไปนัดชุมนุมมาดูตามาตาเรือ นะทำเขาเดือดร้อนไปทั้งบ้านทั้งเมือง รถไฟฟ้าก็ปิดอะไรก็ปิด
เฮ้ยนี่นะ
ถนนก็ปิด รถก็ติดเลิกงานเดี๋ยวมาติดไอ้พวกม็อบสันนรกนี้ นี่ฮะ ก็ปรากฏว่าแหม
เทป
มีการประกาศเชิญชวน ว่าให้เตรียมนะอยากจะเอาสีอยากจะเอาอะไร รีบเอามา เอามาได้ทั้งหมดแหละเป็นศิลปะ จะมาทำเลอะเทอะอีกแล้วจะมาสาดสีเลอะเทอะแบบคราวก่อนอีกแล้ว นะครับ คราวก่อนเห็นไหมล่ะ มาพ่นถนนมาป้ายสีโอ้โหสารพัดเนี่ยเดี๋ยวคอยจับตาดู ว่ามันจะมาป้ายสีเอาบรมฉายาลักษณ์อะไรตรงนั้นอีก ตรงนั้นนี่มีบรมฉายาลักษณ์เยอะซะด้วย ตรงหน้าวัดอะไรแถวนั้นนะฮะพารากอนแถวหน้าห้างก็มีป้ายเฉลิมซุ้มเฉลิมพระเกียรติอะไร เดี๋ยวต้องคอยดูฮะว่าคืนนี้มันจะทำอะไรอีก นะ หาเรื่องติดคุกติดตารางอีก นะครับก็เปิดตัวแกนนำด้วย มีไอ้เบน มีน้องไม้มีครูใหญ่ นะครับ แหมศาลเลื่อนนัดฟ้องเนี่ยดีใจกันใหญ่ <laughs> ยังไม่ได้เข้าคุกก็ดีใจกันใหญ่ ก็เหลือแค่นี้แหละ นะฮะแกนนำมัน นะ ต้องรีบเร่งครับ
อะไรไปทำโถหน้าเป็ด
ต้องรีบเร่งก่อนที่จะเข้าคุก ต้องรีบเร่งสร้างผลงานหน่อย ต้องเอาให้เละ ต้องเอาให้บ้านเมืองชิบหาย ไม่ชอบความสงบไม่ชอบ
อืม
บ้านเมืองอยู่สงบไม่ชอบคนพวกนี้ครับ ชอบเห็นบ้านเมืองวุ่นวาย ชอบเห็นความชิบหาย
ลงตัวลงเลย
ชอบให้มันพัง
ขึ้นไปยัง
นะ นี่
ลงสดนะ
นะครับ
หืม
อยากเห็นบ้านเมืองชิบหาย
ลงโสด
อยากเห็นบ้านเมืองเละเทะ นะ เดี๋ยว
แต่ยังไม่เคย
เตรียมเซฟกระถางต้นไม้ได้เลยฮะแถวนั้น นะครับ เดี๋ยวมันก็คงจะลื้อจะขุดมาเขวี้ยงตำรวจลื้อมาเผาอะไรอีก นะ รถดับเพลิงก็เตรียมไว้ นี่มันขู่จะไปอะไรนะเอาน้ำตาลไปใส่ในรถจีโน่อย่างเงี้ย เลวระยำไหมล่ะครับไอ้พวกสามกีบ คราวที่แล้วไปพังรถจีโน่ไปพังรถ มันยังไม่สำนึกคิดดู นะมันยังไม่สำนึกคิดดู คราวนี้มันขู่บอกมันจะพังรถตำรวจ อันนี้ก็ฝากถึงนิดนึงนะฮะ แล้วก็ <coughs> รถตำรวจเนี่ยอย่าไปจอด อะไรแถวนั้นนะครับ ให้ไปจอดในที่ปลอดภัย เดี๋ยวมันก็ไปพัง เดี๋ยวมันไปทุบอีกอะนะ เดี๋ยวไปขับผ่านมาเดี๋ยวมันไปทุบไปพังก็ไป เสียหายอีก
เราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับ เสียหายไปตั้งกี่คันแล้วล่ะ นะ